ก็ในส่วนของ InterRoll ประเทศไทยนะครับเรา InterRoll กรุ๊ปนะครับเราแบ่งออกเป็นโดยรวมเนี่ยนะครับเราแบ่งออกเป็น3ภูมิภาคใหญ่ๆนะครับก็คือในส่วนของยุโรปนะครับอเมริกาแล้วก็เอเชียนะครับในยุโรปอเมริกาแล้วก็เอเชียเนี่ยนะครับก็เราจะมีการแบ่งการบริหารงานนะครับโดยทั่วไปเนี่ยสัดส่วนของยอดขายเนี่ยนะครับสัดส่วนของยอดขายเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในที่ทางยุโรปนะครับที่เราเห็นก็คือทางด้านของ EMEA ก็คือทางด้านของยุโรป Middle East แล้วก็ South Africa นะครับตัวนี้จะเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างจะสูงก็คืออยู่ที่ 54% นะครับอันดับ2ก็คืออยู่ในส่วนของทวีปอเมริกานะครับก็จะมีสัดส่วนอยู่ประมาณ 30% นะครับแล้วก็รองลงมาก็คือในส่วนของตลาดของเอเชียแปซิฟิกนะครับซึ่งรวมทางด้านของออสเตรเลียเข้าไปด้วยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 16% ครับ InterRoll ก็เป็นบริษัทผู้นำนะครับผู้นำที่ชั้นนำของโลกทางด้านของตัวการจัดการนะครับใน solution ทางด้านของ Material Handling นะครับเรามีพนักงานทั้งหมดอยู่ประมาณ 2,300 คนทั่วโลกนะครับแล้วก็มีทั้งหมด35 บริษัททั่วโลกนะครับโดยมีโรงงานอยู่ทั้งหมด 16 โรงงานนะครับกระจายอยู่ทั่วโลกนะครับในส่วนของบริษัทที่เป็น Headquarter นะครับจะอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับลูกค้าเราก็จะแบ่งกระจายไปนะครับโดยมีมากกว่า 28,000 รายนะครับเราก่อตั้งมาทั้งหมด 62 ปีแล้วครับก็คือตั้งแต่ปี 1959 นะครับในส่วนของตัว Product นะครับ Product ของ InterRoll เนี่ยเราแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มใหญ่ๆนะครับทางด้านของตัว Roller เองที่อยู่ทางด้านมุมบนขวานะครับอันนี้ก็เป็นสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ 29% นะครับแล้วก็ส่วนของ Drive ก็อยู่ที่ประมาณเกือบ 30% นะครับมาทางส่วนของ Conveyor กับ Sorter ซึ่งมีอัตราการเติบโตค่อนข้างจะสูงมากในปีที่ผ่านมานะครับก็อยู่ประมาณเกือบ 42% นะครับอันดับสุดท้ายก็จะเป็นทางด้านของ Pallet Handling ก็คืออยู่ที่ประมาณ 9% นะครับ
ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นบ้านของผู้คนกว่า 650 ล้านคน แน่นอนว่าประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ เวียดนาม และไทย เป็นกลุ่มประเทศที่กำลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจร่วมกัน ในนามของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Association of Southeast Asian Nations InterRoll ดำเนินการในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตั้งแต่ปี 1988 ในวันนี้ InterRoll ได้เพิ่มสำนักงานเพื่อบริการลูกค้าและดูแลจัดการโครงการในประเทศเวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และไทย ในปี 2019 InterRoll ได้ริเริ่มรากฐานที่สำคัญเพื่อความพึงพอใจของลูกค้าด้วยการเปิดโรงงานในชลบุรี ซึ่งเพิ่มความสามารถในการผลิตขึ้นถึง 3 เท่า บนพื้นที่กว่า 6,000 ตารางเมตร ที่นี่มีบุคลากรราว 100 คนทำงานในสภาวะแวดล้อมที่ทันสมัย พวกเขาตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ในทุกๆวัน เพื่อรองรับและสนับสนุนธุรกิจของลูกค้าในภูมิภาคที่กำลังเติบโตแห่งนี้ แผนผังของโรงงานแห่งนี้ถูกออกแบบให้เหมาะสมกับการปฏิบัติงานร่วมกัน ทั้งยังสอดคล้องกับความต้องการของพนักงานอีกด้วย โรงงานใหม่ที่เฉิดฉาย เพื่อการบูรณาการระหว่าง InterRoll ทั่วโลก เราทำงานร่วมกันกับเพื่อนร่วมงานในประเทศจีน สหรัฐอเมริกา เยอรมัน ฝรั่งเศส และเดนมาร์ก เพื่อคุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่มีความคงที่ในระดับสากล ความเชี่ยวชาญและความเป็นผู้นำในด้านเทคโนโลยี ความสนุกสนานและความมุ่งมั่นที่ InterRoll ประเทศไทย เราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ การออกแบบสำนักงานให้มีความเปิดกว้าง มุ่งเน้นที่จะสนับสนุนให้เกิดการทำงานร่วมกัน การเข้าถึงการศึกษาและส่งเสริมสปิริตของทีม ในขณะเดียวกัน บริเวณพื้นที่การผลิตถูกออกแบบให้มีประสิทธิภาพสูงสุด การพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง และการแบ่งปันความรู้ การพบปะและทำกิจกรรมร่วมกันเป็นประจำ เพื่อคงความเป็นทีมเวิร์ก เราทำงานร่วมกันเพื่อจัดการทุกความท้าทาย จิตวิญญาณในความเป็นผู้ประกอบการและวัฒนธรรมที่มีลูกค้าเป็นศูนย์กลางทำให้เกิดความแตกต่าง เราเปิดทางให้ partner ของเราเติบโต และพัฒนาองค์กรของเราเองให้เกิดวัฒนธรรมองค์กรที่ยอดเยี่ยม เราพยายามที่จะเรียนรู้ในทุกๆวัน บริษัทอย่าง Red Bull Nestle Cafe Amazon และ Harley Davidson เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของเรา การผลิต การจัดการโครงการ และการบริการลูกค้าของเราเกิดขึ้นในท้องถิ่น แต่เป็นไปตามมาตรฐานสากล เราให้บริการอุตสาหกรรมที่มีการเติบโตอย่างรวดเร็วที่สุดมากมายในภูมิภาคแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม อีคอมเมิร์ซ แฟชั่นและธุรกิจยานยนต์ InterRoll Thailand มีผลงานความสำเร็จที่เป็นที่จดจำมากมาย และมุ่งหมายที่จะเปิดทางสู่การเติบโตของลูกค้าของเราเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ก็สิ่งที่เราเน้นย้ำก็คือเรื่องของ คุณภาพนะครับคุณภาพที่ เราให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆนะครับและส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ Delivery ให้กับลูกค้านะครับที่จะต้องมีความรวดเร็ว นะครับตอบสนองความต้องการของทางลูกค้านะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังตรงจุดนี้นะครับก็คือตัว Product เราเรียกว่า MCP หรือ Modular Conveyor Platform ซึ่งบริษัท InterRoll เราได้นำเข้ามานำเสนอ ให้กับลูกค้าที่ใช้งานอยู่ในประเทศไทย นะครับให้เลือกใช้นะครับ MCP ตัวนี้เองเนี่ยจะเหมาะกับอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ e-commerce นะครับอุตสาหกรรมที่เป็นทางด้านของการผลิต นะครับอุตสาหกรรมที่เป็นทางด้านของการ distribution นะครับในตัว MCP เองเนี่ยเรามีการเลือก นะครับให้กับลูกค้าได้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ transfer นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ diverter นะครับและหลายๆรูปแบบลูกค้าสามารถที่จะเลือกใช้งานได้